เกงหน่อไม้เด้อพี่น้องแม่ ใส่เห็ดสนุนลงไป เห็ดสนุนอยู่เก็บอยู่ข้างบ้านเด้อทุกคนมึงเนี่ย หลายคักมึง เต็มหม้อบ่แปะเต็มหม้อพุ่นทุกคนเลย เมืองเครื่องเฮาพุ่น ผักแยงผักขา ใส่บวกบวก ลูกโดด ลูกโดดเฮามึงดู มึงดู ดูทุกคนดู ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแวงรักแฟมิลี่เด้อทุกคน คลิปหน้าเดี๋ยวสิ ถ่ายไปทุกคนเบิ่งใหม่เด้อคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อน